สรุปดราม่า คลับเฮ้าส์ toxic เฉพาะ part ของลิซ่าและก่อนที่จะเข้าเรื่องดราม่านะครับผมขอชี้แจงก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นในส่วนของ part ของลิซ่าที่โดนลากชื่อเข้าไปร่วมวงสนทนาฉะนั้นคลิปนี้จะไม่ได้ครอบคลุมทุกคนที่โดนดูถูกในบทสนทนาเหล่านั้นแต่จะมีการพูดถึงบ้างในบางกรณีและคลิปนี้มีคำหยาบค่อนข้างมากเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีและบุคคลที่ไม่ชอบข่าวดราม่าควรข้ามคลิปนี้ไปก่อนด้วยความเคารพครับ
ลิซ่าเอ่อสารที่สมปองพำเร็จอะนะเช็คเช็คเช็คกูเม้งเองอัดเสียงด้วย
ไอ้เม้งไม่ได้ด่าหลังกู
ควายไม่ได้ชื่อลิซ่า ลิซ่าเยอะแยะ
ไม่วันนั้นอ่ะไอ้พี่มันด่าลิซ่าป้าข้างบ้านไงรอพี่ปลั๊กเข้ามาเลือกพูดเรื่องนี้ทีเดียวเลยว่ายังไงต่อ
และตอนนี้นะครับเรื่องดราม่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่กลุ่มคนเล็กๆแล้วมันกลายเป็นเรื่องระดับประเทศเพราะสิ่งที่กลุ่มคนกลุ่มนี้ทำขึ้นมันเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจจริงๆก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เฮอฮามอยในกาลาแลนด์ที่อยากได้แสงเพื่อแผดเผายามบ่ายสองเหมือนคนหิวแสงแบบผิดๆคนอื่นๆนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าประเด็นที่เขาเล่นกันเนี่ยมันเป็น sexual harassment ที่มีการคุกคามมีการหมิ่นประมาทและและมีการเหยียดคนอีสานหรือชาติพันธุ์เหยียดในเหยียดของกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับก็คือใครบางคนในกลุ่มนี้โคตรเง่าสักหลาดเขาก็ยังเป็นคนอีสานแต่เผอิญตัวเองนะชุบตัวใหม่เป็นคนเมืองกรุงศรีวิไลและบอกว่าตัวเองนั้นเข้าไปฟังซื่อๆไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่ได้ห้ามอาจจะห้ามแบบอุ๊ยอุ๊ยอย่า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 ด่าเบาๆประมาณนี้หรือเปล่าประมาณว่าอันไหนแตะได้โดนได้ก็แตะแตะไม่ได้ก็ฟังเฉยๆแต่ขอโทษนะครับในชั้นศาลจะใช้คำว่าจำเลยกับพวกส่วนที่ผิดมากผิดน้อยก็ผิดเหมือนกันเพราะอยู่ในวงเดียวกันถ้าบริสุทธิ์ก็ไปลุยกันในชั้นศาลเพราะเขาแจ้งความกันไปแล้วแต่ที่แน่ๆเธอแถว่ารู้จักกันแค่ใน คลับเฮ้าส์ Hello เธอเพิ่งลงสตอรี่ ไอ จี ไปเที่ยวพัทยามาแล้วแท็กหากันอยู่นะคะโอ้ยโป๊ะ <laughs> ส่วนใครที่บอกว่าว่าเขาเนี่ยให้ไปไล่ดูทุกคลิปก่อนเพื่อฟังว่าใครด่าใครบ้างให้ไปดูรูปหน้าว่ารูปใครขอโทษนะฮะบางคนหน้าตัวเองยังไม่ใช้เลยโน่นไปเอารูปคนอื่นมาใช้เพื่อด่าคนอื่นป๊อดสอกกราวขนาดและที่พ่นคำเต่าถุยต่ำตมและให้คนอื่นไปไล่ดูความต่ำตมของกลุ่มตัวเองเออนี่คุณกำลังจะสื่อว่าให้เด็กๆไปฟังคำที่คุณพูดนั้นเหรอฮะโอ้ยลำคุณหลอกดู
ผมไม่ได้คิดว่าเฮ้ยผมจะมาถอนคำพูดนะที่ด่าอีสานไปผมขอพูดเหมือนเดิมเลยว่าผมด่าไปอ่ะนั่นคือด่าออกมาจากใจเลยเข้าใจไหม
ส่วนคุณปลั๊กคนดีเนี่ยนะครับคือนายต้าแม่คุณคือคุณอรพินคนที่บอกว่าเป็นคนในชุมชนคนไฮโซแต่ขอโทษนะครับแม่เขานอนร้องไห้นะครับตั้งแต่เกิดเรื่องแถมบอกด้วยนะครับว่าไปแจ้งความจับเอาเลยลูกเขาไม่ได้เป็นคนดีนี่แสดงว่าแม่ก็เหลืออดเหมือนกันก็เรียกว่าลูกพาซวยไปส่วนใครที่บอกว่าอย่าไปยุ่งกับเด็กเลยเด็กๆเขาทะเลาะกันอย่าไปให้ค่าเขาผมมองว่าเด็กๆเนี่ยเขาไม่ได้ทะเลาะกันแบบนี้นี่มันคือเปรตะที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้มีพระคุณผู้ซึ่งเป็นบุพการีของเขาที่เบ่งออกมาและนี่น่าจะเป็นคดีตัวอย่างเพื่อสร้างมาตรฐานของคำว่าสิทธิส่วนบุคคลเพราะถ้ากฎหมายไม่ลงมงไม่เกิดเปรตะหิวแสงมันก็จะอิเริดเถิดแถบแบบนี้ต่อไปแล้วจะมีกฎหมายไว้ทำไม เฮ้อเป็นผมผมไม่ปล่อยนะฮะถ้าผมโดนด่าออกอากาศทุกวันทุกวันแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงขุดสิ่งต่างๆที่เป็น fake news ขึ้นมาใส่ศาสตร์แบบนี้ถ้าเขาพูดทุกวันแล้วคนเชื่อไม่ได้ และกลุ่มนี้ก็ไม่ได้เพิ่งเหยียดด้วยมีการแคปหลักฐานว่าพวกเขานั้นเหยียดคนอีสานกันมานานแล้วตั้งแต่เดือนกันยายนซึ่งอาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้เพียงแต่ว่าเรื่องมันไม่ดังมันไม่ปังรอบนี้ก็เลยทำตัวเป็นเสนียดเกาะคนดังและก็เตรียมเสียตังค์เพราะโดนฟ้องจากหลายๆกลุ่มคนและได้ข่าวว่าแม่ของน้องลิซ่าก็เตรียมแจ้งความแล้วด้วยส่วน วาย จี ไม่ทราบเพราะเจ้านี้เดินเงียบๆแต่ได้ตังค์เพียบนะจ๊ะโปรดอย่าลืมว่า วาย จี นั้นมีสาขาที่ไทยและอดีตเคยฟ้องแอนตี้และก็ฟ้องนักข่าวฟ้องค่ายเพลงเจ้านี้มาเงียบๆเดินเรื่องจริงส่วนจะเป็นข่าวไหมคงไม่ตามสไตล์ วาย จี และเรื่องนี้ผมมั่นใจว่า วาย จี ฟ้องแน่นอนเพราะว่าผู้ที่ก่อเหตุทั้งหมดนั้นรู้แล้วว่าเป็นใครมันคือการคุกคามมันเป็นการทำลายชื่อเสียงและสร้างความอับอายให้กับแม่ของเขาที่ถูกพูดถึงและกับตัวของเขาเองผมว่าคดีนี้เตรียมกระเช้าไว้เยอะๆและก็หัดไหว้สวยๆกล่าวสุนทรพจน์ดีๆไว้รอได้เลยฟันธง
ลิซ่าก็ก็ลิซ่าแค่ ศาสตร์คนหนึ่งแค่ประสบความสำเร็จไปโตอยู่ประเทศนอกเป็นนักร้องแค่นี้เหรอ
ทีนี้เรามาที่เรื่องของเรากันดีกว่าครับจากบทสนทนาที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ผมอยากจะบอกว่าสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนี้รู้จักวง blackpink และสมาชิกวง blackpink เป็นอย่างดีเพราะถ้อยคำบางคำจะต้องเป็นแฟนคลับเท่านั้นที่จะรู้
ลิซ่านี่เขาก๊อปสไตล์เจนนี่ได้หมดสดชื่นจริงป่ะพี่
ใช่ก๊อปสไตล์เจนนี่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยตัดผมเนื้อผ้าการเต้นการร้องก๊อปหมด
เพลงเจนนี่ยอดวิวยังเยอะกว่าลิซ่าอีกอะ
ใช่
และผมขอเบลอหน้าทั้งหมดก่อนเพราะว่าบางคนที่เข้ามาด่าก็ใส่แต่รูปคนอื่นเรียกว่าระยำซ้ำซ้อนเลยจริงๆและก่อนที่จะไปต้นเรื่องขอพาไปท้ายเรื่องกันก่อนเรื่องนี้นะครับมีการแสดงความคิดเห็นกันมากมายทุกกลุ่มโซเชียลเลยเพราะว่านี่ถือเป็นการเหยียดชาติพันธุ์แบบตรงๆผู้ที่ถูกพาดพิงในกลุ่มนั้นอย่างพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาบอกว่าเห็นบอกว่าอยากมาออกโหนกระแสก็ยินดีครับรออยู่อย่าปากเก่งมาเลยวัดซานก็ยินดีด้วยนะครับประมาณนี้ ส่วนรูปที่เอาของคนอื่นไปใช้ตอนนี้ก็โดนเจ้าของภาพนั้นฟ้องแล้วแน่นอนเพราะเอารูปเขาไปสร้างความเสื่อมเสียส่วนดารานักร้องนะครับก็พูดถึงในกรณีเรื่องนี้กันอย่างมากมายเรื่องนี้เริ่มมีมาก็ตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าลามมาแล้วล่ะจากกลุ่มพรรคมังกรฟ้าบน คลับเฮ้าส์ แอปพลิเคชันสนทนาที่ได้รับความนิยมมากๆทีนี้นะครับท่านปลั๊กคนดีอันนี้ชื่อเขานะฮะแต่ชื่อเขาจริงๆก็คือชื่อต้าเรื่องเกิดจากคนโคราชคนหนึ่งเข้าไปในห้องเขาแล้วก็กดยกมือพูดรัวๆจนเจ้าของห้องนั้นหัวร้อนและก็ดันขึ้นไปสู่ห้องสนทนาถามว่าคนนี้เป็นใครเป็นคนจังหวัดใดนี่เฮ้อก็เลยโดนไปหนึ่งกลุ่มเบาๆและนี่คนโคราชเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เป็นคนเริ่มด่าคนในห้องนี้ก่อนและเจ้าตัวก็บอกว่ามีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนสิไปว่าเขาบ่ได้เด้อ
เล่นยังไงผมก็เลยขอยกมือไปรัวๆครับแล้วผมเขาก็ดึงผมขึ้นแล้วผมเขาถามผมว่าเป็นใครจังหวัดไหนผมก็บอกว่าอยู่โคราชครับแล้วเขาเขาก็เลยพูดว่าคนอีสานครอบครัวแดกหมาแดกขี้ใช่ไหม
แล้วพอคนหนึ่งเนี่ยนะครับคนโคราชเนี่ยนะครับคือคุณโดนัทพอหนุ่มโคราชคนนี้นะครับขึ้นไปและคนที่เป็นเจ้าของห้องก็ถามเขาว่าเป็นคนจังหวัดอะไร และก็ได้บอกว่าเป็นคนโคราชที่นี่ละเอ้ยบันเทิงมาเลยในห้องนี้นะครับคนที่ชื่อคนดีเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการด่าเฉพาะคนที่เข้ามาป่วนในห้องนี้ สามสี่ คนเท่านั้นแหละเขาอาจจะผิดที่เหมารวมทั้งภาคอันนี้คือคำแถของเขาแต่ขอโทษลืมออกจากลาหรือเปล่าเขาลืมว่าโลกโซเชียลในยุคปัจจุบันนั้นมันสามารถบันทึกได้ฉะนั้นจุดเริ่มต้นสนุกจุดจบคือเงินสดนะครับเพราะเขาคงไม่รับกระเช้าหรอกเพราะว่าคุณบอกเองว่าคุณเป็นคนกลุ่มในชุมชนไฮโซ และเรื่องนี้นะครับเขาก็ด่าออกรถออกชาติเลยทีเดียวครับมีการว่ากันอย่างเสียเสียหายหายลุมถึงกันอย่างอีแรงเลยจากตัวคนสู่จังหวัดจากจังหวัดสู่มหาภาคมีการด่ารวมไปถึงยกพื้นที่เขตตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเขาบอกว่าคนอีสานนั้นดำแดดแบกปูนอุ้ยสกปรกแต่เขาได้มองตัวเองว่าเขา สาม
ซ่าบุรีรัมย์
จานี่เขา
ลิซ่าเป็นคุณโสบุรีรัมย์อืมเขาทำงานจากสปอตไลท์ตั้งแต่หมอยหนูยังไม่ขึ้นเลยค่ะลูกไม่อิจฉาเนาะ <laughs> พ่อแม่เขาภูมิใจที่มีลูกดี แต่พ่อแม่เธอนอนร้องไห้เพราะความอับปีของลูก กูจะสงสารพ่อแม่มึงเด้บักควายอ๋อบักควายเป็นภาษาอีสานนะครับ แปลว่าไอ้ควายนะฮะ
ลิซ่านี่เขาก๊อปสไตล์เจนนี่ได้หมดสดชื่นจริงแล้วพี่
ใช่ก๊อปสไตล์เจนนี่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยตัดผมเนื้อผ้าการเต้นการร้องก๊อปหมด
เพลงเจนนี่ยอดวิวยังเยอะกว่าลิซ่าอีกอะ
ใช่
สี่ลิซ่านี่เขาก๊อปสไตล์เจนนี่ได้หมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการพูดทรงผมสไตล์การร้องก๊อปหมดอ๋อ แบบนี้นี่เอง อิจฉาสินนะ ตัวเองก็เป็นติ่งเหมือนกัน แต่เหยียดติ่งเหมือนกัน แม่อิจฉาและดูออก เป็นหนึ่งในแก๊งกบไทยแลนด์ปะเนี่ย เตรียมกระเช้าไว้พอยังไหว้สวยๆด้วยนะเขารับคำขอโทษเป็นเงินสด อืม <laughs> ฮะลิซ่าเป็นคนที่ลืมกำพืชตัวเอง อยู่บุรีรัมย์ก่อนที่จะเป็นดาวไอดอลระดับโลกก็โดนลุม อืม มาแล้ว เอ่อ ฮัลโหล เขาอยู่บุรีรัมย์แค่สามขวบ บักควยแล้วเขาก็ย้ายมาที่กรุงเทพแล้วก็ไปเกาหลี เขามีความฝัน แต่คุณน่ะ จะมีแต่ความปัง ปังพินาศจริงๆ บักควย นี่แน่ หกลิซ่าให้คนเขมรสอนท่าเต้น ก่อนที่จะเป็นไอดอลวงเคป๊อปอืม ได้กลิ่นขี้ไวกว่าแมลงวัน สงสัยจะเป็นคนกลุ่มนี้กระมัง รู้ดีเกินพะคุดหลอกดู <laughs> อันนี้แหละครับคือคำพูดที่นำออกมาได้นะครับ ส่วนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปหาฟัง มันเป็นคำพูดของคนที่เกิดมาสมองกลวง บอกตัวเองว่าสูงส่งสูบบุหรี่ราคาถูกและนั่งโต๊ะริมชายหาด หกสิบ บาทจนคุ้ม นี่คือไฮโซในบทสนทนานี้นะครับด่ากันสนุกเลย แต่พอเรื่องนี้ดังขึ้นก็แถกันกระจาย สุดท้ายแล้วคนที่ยืนงงและโดนด่าคือน้องลิซ่า blackpink พูดง่ายๆก็คือด่าคนอื่นมานะไม่ดัง พอเอาลิซ่ามาปุ๊บดัง โอ้โห ไปหัดไหว้สวยๆ ซื้อกระเช้าดีๆ ไว้รอเลย มันไม่ได้เป็นการด่าอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นการคุกคามโดยใช้คำพูดเพื่อทำลายผู้อื่นให้อับอาย และก็มี sexual harassment ด้วย คนกลุ่มนี้แน่นอนครับว่าสมองมีปัญหา สมองหมาเป็นหญ้าไขว้แหละ ซึ่งซึ่งเขามีอยู่ทั่วทุกมุมโลก การด่าคนอื่นและคิดว่าตัวเองนั้นเจ๋ง ไม่มีใครจับได้ เพราะคิดว่ามันเป็นการพูดในโลกโซเชียล แต่ขอโทษนะครับ เมืองไทยนะครับ Hello Dan Conan you know ด่าวันนี้อีกสิบนาทีรู้เลยว่าเป็นใคร you know ตอนพูดนะสนุกปาก แต่ตอนจ่ายก็ขอให้สนุกมือเช่นกันนะครับ และหลังจากที่เรื่องเกิดขึ้นนะครับ มีข่าวว่าทางคุณแม่จิตทิพย์ซึ่งเป็นแม่ของลิซ่านั้นจะดำเนินคดี เพราะว่าเป็นผู้ถูกพาดพิงในบทสนทนานี้ รวมไปถึงลิซ่าด้วย ฉะนั้นบิดาหรือมารดาสามารถดำเนินคดีเพื่อปกป้องบุตรของตนได้ ในห้องนี้นะครับมีหลายคน คนที่พูดนะคือจำเลย และคนที่เสริมคือผู้สมรู้ร่วมคิดคุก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 โอ้ โอ้ไอเป็นคำเดียว รู้ยังว่า ว าย จี เขาไม่ได้รับคำขอโทษเป็นกระเช้านะฮะ แต่เขารับคำขอโทษเป็นเงินสดเด้อ บักคุกเค เกิดมาให้แม่แสบซื้อๆคนรวย ไอโฟน สิบเอ็ด กล่องสองโต ขับมาสด้านั่งใช้เก้าอี้ชายหาดเกินคุ้ม กินโซจูบุหรี่ราคาถูก อู้ไฮโซ โตจนมาเลียดดากบ่ห่อเลยยังอ่อนแม่กินบุฟเฟ่อยู่ โอ้ยอิจฉาชีวิตคนรวยแบบนี้จังเลยเธอ <laughs> และหลังจากที่เรื่องนี้ดังขึ้นนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้สำนึกไม่มีวันขอโทษก็คือรับแมนๆเลยว่าว่าว่ารับเองผิดเองอ่ะฉะนั้นใครก็ตามที่โดนเขาพาดพิงหรือว่าโดนลักชื่อเสียงของตัวเองเข้าไปด่าให้ไปฟ้องเพื่อดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทมาตราสามร้อยยี่สิบแปดได้เลยเพราะว่าเรื่องนี้เท่าที่ทราบมาคุณแม่จิตทิพย์ซึ่งเป็นแม่ของน้องลิซ่าใส่เกียร์เดินหน้าดำเนินคดีแล้วเรียบร้อยอุ้ยเอาหนักๆเลยครับคุณแม่เอาจัดจัดหนักๆไปเลย <laughs> และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับและพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ